โอ้ my god ครั้งที่แล้วผมทำให้แฟนไปนั่นก็คือโยรุขาวดำแต่ว่าตัวเองยังไม่ทันได้มีเลย และซึ่งอยากมีบ้างอะนะ อิจฉาจังเลย ในครั้งนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะมาทำโยรุขาวดำกันบ้างดีกว่านะ ผมอยากจะได้มากๆเลยเจ้าโยรุขาวดำอันนี้ พอดีแฟนมีผมก็ต้องมีบ้างอะนะครับผม มาในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะมาทำโยรุขาวดำกันบ้างดีกว่านะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมผม AKUMATORI เองนะฮะผมในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะมาทำแบบว่าโยรุขาวดำกันเว้ย เออไปเตรียมโยรุขาวดำกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ แล้วก็เอานี่ Dark Blade มา นี่ซึ่งยังไม่เป็นโยรุขาวดำนะครับผม เออ ซึ่งถ้าเป็นโยรุขาวดำน่าจะแบบค่อนข้างเท่นะ เพราะว่ามันจะเข้ากับฮาคิที่ผมใส่อยู่ด้วยตอนนี้นะครับผม แต่ก็ไปเดี๋ยวในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะไปทำกันดีกว่านะครับผม ขั้นแรกคือผมต้องแบบว่าเตรียมเผ่ามนุษย์ก่อนเว้ย ซึ่งผมเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมเผ่ามนุษย์นะครับผม แล้วผมก็เอาของแต่งอันนี้มาด้วยนะครับผม เพื่อทำการให้มันวิ่งเร็วขึ้น เนี่ยถ้าถอดมันจะเป็นอย่างเงี้ย โคตรช้าเลย โอเค ถ้าใส่ก็วิ่งเร็วนะครับผม คล้ายๆกับเผ่ามิงนะครับผม เออ ประมาณนี้เนาะ ไปผมก็ต้องไปกันที่เกาะกินโซนนะครับผม เพื่อทำการไปทำอีโวเผ่า โอ้กระแทกกับต้นไม้เมื่อกี้เหรอวะ หรือว่ามันกระแทกเมาส์กู และนอกจากการที่กูจะต้องทำการอีโวเผ่าแล้วด้วย กูเสียเงินประมาณสองล้านห้า ถ้าทำตั้งแต่ขั้นที่สองจะเสียเงินสองล้านห้าเลย ถือว่าค่อนข้างแพงนะ แต่ว่าก็ยังถูกกว่าเยอะ ถูกกว่าเยอะ ฟืบนี่ไงทำการคุยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บดอกไม้กันนะครับผม เขาก็จะแบบว่าให้เราเก็บดอกไม้ แล้วก็ค่อยกลับมาคุยกับเขา แฮก Lawa Bux ร้านบริการเติม Robux rate หกแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ที่มีเพียงแค่ สิบเจ็ด บาทก็สามารถเติมได้ และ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 ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ยังมี game pass มาให้กดกันอีกถึงขั้น rate แปดกันเลย map ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และ Anime Fighting Simulator หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ ดอกไม้ เออ หาจากเกาะนี้กันก่อนเลย ตรงนี้ไม่มี ไม่มีเหมือนกัน ผมว่าไอ้เผ่ามนุษย์นะครับผมถือว่าเป็นเผ่าที่ค่อนข้างที่จะใช้อีโวง่ายนะครับผมอีโวได้ง่ายมากๆ โอเค เราก็ต้องมาตามหาที่เอ่อ Kingdom of Rose กันต่อนะครับผม เนี่ยมันจะมีเกิดอยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีหรือเปล่า น่าจะเกิดแถวๆโดฟาตรงนู้นแล้วละมั้ง ไม่เป็นไรดอกสีแดงถือว่าเป็นดอกที่หาง่ายนะครับผม มีหรือเปล่าตรงนี้ ไม่มีว่ะน่าแสดงว่าอยู่ตรงนี้ อ่ะ เอาไม่มี กูพลาดอะไรตรงไหนไปเปล่าวะ อ่า ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวทำการตามหาดอกสีน้ำเงินก่อนก็ได้ สีแดงมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยทำไมกูตามหามันไม่เจอ แต่ไม่เป็นไรนะผมสีน้ำเงินผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เซียนสีน้ำเงินมากๆ เราต้องไปกันที่เกาะซอมบี้นะ เกาะซอมบี้นี่ได้ตั้งหลายดอกเลยนะครับผม เอ้ยได้แค่สองดอกนะครับผม นั่นก็คือดอกสีเหลืองกับดอกสีน้ำเงินนะครับผม จริงๆดอกสีเหลืองมันมันหาจากตัวไหนก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมแบบว่าตามหาที่เกาะนี้แล้วเจอตลอดไง แล้วมันดอกง่ายดิ นี้ตรงนี้ตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่มี ไอเกาะซอมบี้ดอกสีน้ำเงินมันเกิดหลายจุดอยู่ ฟืบ ตรงนี้ก็ไม่มีงั้นแสดงว่าน่าจะอยู่ที่เกาะเล็กนู่นละมั้ง เอ๊ะหรือว่าดอกมันยังไม่เกิดวะ มันก็เกิดทุกๆตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอ ก็เกิดแล้วสิ มันต้องเกิดแล้ว ต้องเกิดแล้วตรงเนี้ยต้องเกิดละ อ่ะเฮ้ยโอเคเกิดอยู่เกิดอยู่เก็บมาเรียบร้อยไปต่อไปเราก็ต้องไปตามหาดอกสีแดงซึ่งมันเกิดอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเรามาวนตามหาที่ green zone กันใหม่ดีกว่านะเผื่อบางทีเราอาจจะพลาดอะไรตรงไหนไปก็ได้ ฟึบอ่านี่ไง อ๋อเราพลาด green zone ไปจริงๆด้วยโอเคได้มาเรียบร้อยนะคือดอกสีน้ำเงินกับดอกสีแดงนะครับผมไปต่อไปเราก็ต้องไปตามหาดอกสีเหลืองซึ่งเดี๋ยวผมจะไปฆ่ามอนตรงนู้นดีกว่านะครับผมวิธีตามหาดอกสีเหลืองก็แสนที่จะโคตรง่ายนะครับผมฆ่ามอนพวกนี้นะครับผมเออประมาณนี้ ฆ่ามอนตัวไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมฆ่ามอนตรงนี้ดีกว่านะ รู้สึกว่ามันน่าจะเกิดได้เร็วกว่านะครับผมความรู้สึกนะส่วนตัวและล้วนๆ drop สักทีเถอะขอแค่แบบว่าไม่ไม่กี่ตัวก็ drop แล้วได้ปะ โอ้ drop เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ได้มาสามดอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับผมเรียบร้อยง่ายๆนะครับผมใช้เวลาไม่ค่อยไม่ค่อยนานนะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวเองก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยรู้สึกว่าจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีกว่าๆนะครับผมผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแหมคนมันเก่งอะนะคนมันเก่งเกินโอเคหลังจากนั้นเราก็ต้องกลับไปคุยกับไอ้เจ้าตัวนั้นกันต่อเลยนี่ให้กู อีโวขั้นสองกันหน่อยสิขอ อีโวขั้นสองหน่อยฟึบ เปโอ้โคตรแพงโคตรแพงน้ำตาแทบไหลพอดีเป็นคนไม่ชอบฟาร์มเงินนะครับผมและเห็นเงินหายไปตั้งห้าแสนโอ้เก็บมาทั้งชีวิตหลังจากนั้นเราก็ต้องไปตรงโน้นโน่นเพื่อทำการไปทำ อีโวขั้นสามนะเราต้องไปดูก่อนนะว่าให้ค่ามอนอะไรบ้างผมจำไม่ได้แล้วว่ามันให้ค่ามอนอะไรบ้างนะฮะโอ้บอสยังไม่เกิดนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอแล้วกันนะผมไม่อยากเสีย Robux แล้วนะครับผมช่วงนี้เติมยากนะครับฟึบ อ่ามา แล้วเราก็มาคุยทำการรับ quest ไว้ก่อนก็ได้มันให้ค่าบอสตัวอะไรบ้างวะบอสอะไรบ้างเอ่ยบอสอะไรบ้างบอสบอสบอส ฮะ อ๋อยัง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 ให้ค่าเจมี่ฟูจิทะฟูจิตะจะฟะวะ ไดมอนด์โอเคประมาณนี้อืมให้ค่าบอสฟูจิกับบอสไดมอนด์แล้วก็บอสเจอมี่ซึ่งมันยังไม่เกิดเลยจริงๆใช้ Robux เรียกก็ได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมผมเป็นคนรอได้อยู่นะครับผมไม่ได้ไปรีบร้อนอะไรขนาดนั้นนะเมื่อกี้ได้ทำการอัดไอ้เจ้าเอ่อไอ้เจ้าบอสไดมอนด์คือผมตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าไอ้โปรแกรมนะฮะผมมันทำการเด้งออกนะครับผมผมก็เลยทำการเออนั่นแหละครับผมไม่ได้อัดนะครับผมพอดีโปรแกรมมันเด้งเว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเมื่อกี้ผมฆ่าไดมอนด์แล้วนะฮะต่อไปก็เจอมี่มาเด้ โคตร ping เลยจังหวะนี้ว้า ยังมีแมงวันอะไรไหมแมง วีบบิงต่อไปก็บอสตัวสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือบอสฟูจินะครับผมไอ้เจ้าบอสฟูจินะครับผมก็ถือว่าเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะตียากนิดนึงนะครับผมถ้าไม่ได้ใช้ผลพระนะครับเกิดแล้วด้วย นึกว่าจะยังไม่เกิดนะครับผมฟึบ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 โอ้สุดยอด combo นี่ไงหลบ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 ไม่โดนไม่โดนสักแอะไม่โดน โดนบ้างไหมนะแม่งเหมือนจะไม่โดนเลยนะน่ะ อ่าไม่ทันกูหรอกกูข้ามก่อนโอเคเราก็ฆ่าบอสเสร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็น quest ที่ค่อนข้าง easy มากๆเลย ไป เราก็ต้องไปกันที่ใช่ที่เดิมอ่ะไอ้เจ้าที่บอส diamond เอ๊ะฆ่าตัวตายได้ป่าวะ ไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่าไปรับ ไปรับ กูได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเผ่ามนุษย์ วี สาม อ้ายเปไปอ๋อสองล้านเกอร์แล้วก็ได้ skill มาด้วยนะครับผมบอกเลยว่า skill นี้ค่อนข้างที่จะหล่อเท่มากๆเลยนะครับผมหมายถึงออร่า skill นะครับผมไม่ได้แบบว่าความสามารถของ skill นะครับผมนี่ อ๋อโคตรเท่เลยนะครับผมเป็นแบบสีแดงอ่ะเอ้ยกูโคตรชอบอ่ะโคตรชอบนะครับผมแต่ว่าคือความสามารถมันก็คือเพิ่ม damage นะครับผมเออเพิ่ม damage ของแต่ละอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดาบปืนหมัดแล้วก็ผลนะครับผมแต่ว่าอืมมันแค่ไม่กี่วิอ่ะมันก็ดูรู้สึกไม่ค่อยคุ้มมากเท่าไหร่นะครับผมใส่ของแต่งดีกว่านะครับผมบวกน้อยกว่าแต่ว่าเออมันมันบวกตลอดเวลานะครับผมอันนี้มันแบบว่ามันต้องรอจังหวะนะฮะเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนนึกว่าจะให้รอนานแบบว่าเปลี่ยนหลายๆรอบโอ้อย่างน้อยแบบว่าผมเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวปุ๊บได้มิงเลยนะครับผมถือว่าดีมากๆอ่ากลับมารวดเร็วเหมือนเดิมและยิ่งใส่ของแต่งนี้ด้วยโอ้โคตรรวดเร็วเลยไม่มีอะไรหยุดกูได้ละหลังจากนั้นเราก็ต้องไปตามหาเออเจ้าทะเลกันนะครับผมคือแบบว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับผมมีคนบอกผมว่าเอ้ยพี่ถ้าสมมติพี่เอาเรือใหญ่ไปอ่ะเจ้าทะเลมันจะเกิดง่ายเว้ยซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะต้องลองดูนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดง่ายจริงหรือเปล่านะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่ายิ่งคนเยอะๆนะครับผมยิ่งคนเยอะๆอยู่บนเรือเราหรือว่าเรียกเรือเยอะๆอ่ะมันจะเกิดง่ายนะครับผมแต่ว่าผมมาคนเดียวเนาะผมก็ลองแค่แบบว่าเรือลำใหญ่แล้วกันนะครับผมคือตอนแรกผมเอาเรือกล้วยหาไงแต่ว่าเอาเรือลำนี้แหละ ว้าวว้าวเจ้าเกิดเจ้าเกิด อืมใช้เป็นผลแสงด้วยนะผมเพื่อทำการแบบว่าเออล่องอยู่กลางอากาศได้นานยิ่งขึ้นนะฮะ ว้าว skill นี้มันไม่โดนกับเจ้าหรอวะ เออใช้แบบว่าใช้เป็นเรือลำใหญ่นะผมก็ถือว่าเกิดง่ายอยู่นะ เกิดง่ายอยู่นะครับผม งั้นที่หลังผมว่าผมต้องใช้เรือลำใหญ่แล้ว รู้สึกว่ามันเกิดง่ายดีนะฮะ นี่กระแทกแม่ง นี่กระแทกแม่ง ไม่รู้ตีอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อตีอยู่ตีอยู่โดนอยู่โดนอยู่ อ่าโอเคเลือดลดอยู่นะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สังเกตหน้าเจ้าทะเล หน้าเจ้าทะเลมัน bug นี่หว่า <laughs> มัน bug ว้ายมาดูกันดีกว่าว่าตัวแรกผมจะได้ Fist of Darkness เลยหรือเปล่า ถ้าได้เลยนี่ถือว่าโคตรเท่นะครับผม แต่ว่าได้แบบว่าทั้งๆที่ตัวกู ping อยู่กูค่อนข้างเครียดนะ ว้าว เออใช้ผลแสงตีก็ไม่เร็วแฮะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายอยู่ แต่ว่าตอนนี้กูโคตร ping เลยอ้าย ping จังวะ โอเคเราก็ระหว่างนี้เราก็ต้องรอชาร์จ skill นะครับผม เจ้าเลวสาดำลงไป ว้าว โผล่ขึ้นมาแบบว่า แบบแบบอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเลยโคตรเจ๋งอ่ะอืมพอดีเน็ตกู ping มากจังหวะนี้ โอ้ เรียบร้อย ได้แล้วหรือเปล่า ไม่ได้เลยนะครับผมไม่ได้เลยนะฮะ แย่มาก ไม่ได้ Fist of Darkness ว่ะ sad sad แป๊บ sad เลย หลังจากที่ผมตีเจ้าทะเลไป ถามว่าตีเยอะไหมประมาณสัก สี่ห้า ตัวได้ ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย First of Darkness เออเดี๋ยวนะมันต้องอ่านว่ายังไงวะเนี่ย Fist of Darkness First of Darkness อ่านว่า Fist of Darkness แล้วกันนะ มันคล้ายๆ กูว่ากูเข้า Google Translate เลยดีกว่า
Fist of Darkness.
โอเคก็ตามนั้น Fist of Darkness โอเคเนาะเพราะว่าเข้า Google Translate เป็นที่เรียบร้อยละ โอเคก็ไปเดี๋ยวให้เพื่อนนะครับผมตามหาอีกอันนึงนะครับผมมันต้องใช้ถึงสองอันนะครับผมถึงจะแบบว่าไปทำโยรุขาวดำได้เนาะได้แล้วนะครับผมแล้วเพื่อนผมนี่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแม่ซาบซึ้งซะจริงๆ แต่ว่าตอนนี้โรงงานจะเกิดนะครับผมโอเคเกิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ไปเดี๋ยวเราไปตีโรงงานกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่เอ่อเกาะซอมบี้นะครับผมโอเคทำการตีโรงงานก่อนเลย ปึ๊บ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้มาเป็นผลกระจอกนะครับผมไปเราไปกันที่เกาะซอมบี้กันเลยดีกว่านะครับผมโอ้จะได้แล้วนะครับผมโยรุขาวดำโอ้ กว่าจะได้นะครับผมตีมาโคตรนานเลยนะครับผมไอ้เจ้าทะเลตัวนี้นะครับผมคือจริงๆบอกด้วยนะว่าจริงๆอะผมควรได้ตั้งนานแล้วเว้ยแต่ว่ากูหลุดนะครับผม First of Darkness แม่งก็เลยหายนะครับผมผมก็เลยต้องแบบว่าทำการหาใหม่ด้วยนะครับผมเออแล้วก็หาพร้อมกับเพื่อนอะไรไปด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวมารอตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมใส่เข้าไป เออเออที่ใส่อ๋ออยู่ตรงนี้ตีกูเลยกูไม่เป็นไรหรอกตีกูเลยเพราะกูเป็นโลเกียไงล่ะเท่จริงๆว้าวได้แล้วกดสามสองหนึ่ง โทษทีต้องเอาเมาส์ออกก่อนปึ๊บ Oh my god oh my god my god my ว้าว unlock เป็นที่เรียบร้อยอ๋อ Dark Blade สีขาวว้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 าวสุดยอดจริงๆโคตรเท่อะโอเคเราก็ต้องไปกันที่ก่อนเอ่อหนวดดำอะนะเพื่อเราที่เราจะต้องไปตีหนวดดำกันโอเคอ๋อผิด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 ทางผิดทางแล้วก่อนหนวดดำมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโคตรมืดเลยมืดไปหมดไปเราก็จะแบบว่าไปรีบตีนะครับผมไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากูดีใจมากตอนนี้คือกูได้โยรุขาวดำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหตีไม่ทันอีกแค่แป๊บเดียวเองแม่งโอ้โหไม่ทันนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโยรุขาวดำโคตรเข้ากับฮาคินะครับผมฮาคิสีขาวกับโยรุขาวดำเท่มากนะครับผมแล้วทำไมไอตัวนี้มันเป็น แขนเป็นแมกมาโอ้โหกูโคตรปิงกูโคตรปิงเลยทีเดียวเชียวได้มาเป็นที่เรียบร้อยโอเคนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe กับผมกันด้วยนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละนะครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย see you again นะจ๊ะ